ที่บ้านผมเองเนี่ยอยากบอกที่ความสุขเนี่ยคือเราคิดกันว่าเราจะมีความสุขเป็นฟาร์มนะฮะเราก็เลยทำฟาร์มสุข พื้นที่บ้านผมฟาร์มสุขนี่มีอยู่ประมาณสัก2 งานกว่าๆ2 งานกว่าๆครับ แต่ที่นั่นก็จะมีทุกอย่างหมด พร้อมหมดตั้งแต่ ข้าวสีข้าวกินเองครับก็ใช้พลังงานก็คือใช้แรงคนสีกินเองทุกอย่างนะครับ อาหารทั้งบ่อปลาทั้งโรงเห็ดผมคือก็เตรียมตัวไว้พร้อมหมดนะฮะในส่วนเรื่องของพลังงานเนี่ยเราก็พยายามที่จะทำมาหลายปีแต่ความที่ เราก็ทำแบบของเราเนี่ยอย่างคนไม่มีตังค์ครับเราก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะฮะ และอย่างส่วนหนึ่งเนี่ยเราอยู่กับชุมชนอยู่กับเด็กวัยรุ่น เยอะๆที่บ้านผมนี่รดน้ำต้นไม้ผมก็ใช้จักรยานปั๊มน้ำนะฮะปั๊มน้ำคือ เราคิดถึงความสุขไงความสุขคือเป็นเรื่องของครอบครัวนะครับฉะนั้นเวลาปั๊มน้ำเนี่ยผมปั๊มน้ำไปแฟนเป็นคนฉีดรดน้ำโอ้ยมีความสุขนะครับ เผลอๆบ้านผมอยู่ติดทะเลเนี่ยเวลาไปเล่นน้ำทะเลเนี่ยกลับมาก็ผัดกันปั่นแล้วอาบน้ำจากบ่อ นะฮะมัน เราก็เริ่มคิดจากตรงนี้ว่ามันเป็นความสุขของบ้านเราก่อน นะฮะ พอคนเราคิดอยากจะมีความสุขมากๆก็ไม่อยากจะทำงานมากแล้วทุกวันหนึ่งอยากจะนั่ง นะครับ นั่งสบตากันทั้งวันนะ กับเมียผม นะครับมันก็ไม่อยากทำงานทีนี้พอไม่อยากทำงานก็ ทำงานน้อยลงอะครับทำงานน้อยลงก็พยายามคิดถึงว่าค่าใช้จ่ายทำไงเราจะน้อยลงเราก็เริ่มคิดเอ้ย100เนี่ยเราเสียค่าน้ำค่าเราเสียค่าไฟเกี่ยวกับเรื่องพลังงานเนี่ย ถึง 60-70 บาทนะครับ เงิน100เนี่ยเราก็เริ่มคิดใหม่ ทำไงเราถึงจะมีพลังงานใช้เอง นะ จากจักรยานเราก็เลยใช้จักรยานมอเตอร์คือผมไม่ใช้มอเตอร์ไซค์ละ นะใช้จักรยาน เวลาไปไกลๆเราก็ใช้จักรยานที่ติดมอเตอร์แล้วก็บิดไปนะครับกลับมาแล้วก็เอาไฟมาชาร์จไว้เอาแบตเตอรี่มาชาร์จไว้นี่พอเราคิดเรื่องนี้เราก็เลยเอ๊ะถ้าเด็กๆมาทำสัก20 คนเนี่ยมาทำจักรยานใช้อย่างเงี้ย โอ้โหมันไม่ต้องไปขี่มอเตอร์ไซค์ยกหน้ากันเยอะเลยอะ ส่วนที่บ้านผมเนี่ยนอกจากเรื่องนี้แล้วผมก็ยังทำเรื่องของ มันมีอะไรเกี่ยวกับพลังงาน หุงข้าวผมก็ใช้กล่อง นะครับวันได้มื้อหนึ่ง
กล่องยังไงคะหมาย
มันจะเป็นกล่องใช้กล่องกระดาษนะครับพอดีผมไปดูจากอาจารย์คมสันหุตแพทย์นะครับ แกจะทำพวกเนี้ยเราก็ไปดูใช้กล่องกระดาษคล้ายๆกล่องสี่เหลี่ยมที่เรานั่งเนี่ยนะครับ แล้วก็ทำเป็น2ชั้นใส่แกบเข้าไป แล้วก็ปิดให้ดีให้แน่นแล้วก็ฝาเป็นกระจก นึกถึงสภาพว่าเราเข้าไปนั่งอยู่ในรถนะครับ แล้วน่าจอดอยู่กลางแดดแล้วดับเครื่องไม่ต้องเปิดแอร์อยู่ในรถสักครึ่งวันก็ตายนะครับ แต่เราก็ใช้วิธีแบบนั้นนะครับว่า ใช้กล่องตัวนี้เป็นตัวหุงข้าว อย่างน้อยๆมื้อหนึ่งผมก็ประหยัดค่าไฟไปสัก5 บาทนะครับเราถูกสอนตลอดนะครับว่ารัฐบาลจะมีต้องเปลี่ยนเป็นหลอดตะเกียบต้องประหยัดไฟฟ้าผมถามว่า เวลาจะสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เนี่ยเอาไฟไปไหน ทำไมไม่รัฐบาลไม่ออกกฎหมายอ้าวโลตัสอยากเปิดไฟใช่ไหมครับคุณ ผลิตไฟฟ้าเองโดยบังคับให้มาซื้อจากพี่วิสูตร แล้วพี่วิสูตรก็เอากำไรส่วนหนึ่งมาสร้างโซลาร์เซลล์บางค่าบ้านผมอย่างเงี้ย คือพยายามทำไมเขาไม่ให้เขาทำไฟฟ้าเอง นะครับแล้วก็ ผมก็ถือว่าจะมาสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ผมก็ไม่ยอมเพราะว่าผมไม่ได้ใช้ไฟในขนาดนั้น ผมตายไปแล้วให้ลูกผมตายไปอีก จนลูกผมมีลูกอีก3คนแล้วมันตายไปอีกเนี่ยก็ไฟไม่ใช้ไฟฟ้าไม่ถึงจะต้องลงขนาดโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ นะครับอันนี้ผมก็มองว่าเนี่ยปัญหาข้อที่1ที่รัฐบาลจะต้องจัดการนะครับให้เขาอยากเปิดไฟเยอะก็ให้เขาทำไฟเองผลิตไฟเองนะครับ ข้อที่2เนี่ยอย่างที่พี่วิสุทธ์บอกว่า ชาวบ้านไม่มีข้อมูลนะครับว่าจะซื้อที่ไหน อยากจะทำแบบนี้แต่ว่าเอ๊ะไปรับการสนับสนุนที่ไหนยังไงอย่างเงี้ยรัฐต้องลงไปให้ความรู้นะครับ ทั้งเด็กทั้งโรงเรียนทั้ง ให้ความรู้อย่างจริงๆนะครับอย่างจริงใจนะครับ